ผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตตามไปได้อย่างยั่งยืน
ปัญญารักษ์คณะผู้บริหารท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันชมัยพรเหมประเสริฐกับงานแถลงข่าวสราญรมย์ชมวิถีลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก at ชัยนาทงานนี้จะมีขึ้นและก่อนที่เรากำลังจะเข้าสู่งานแถลงข่าวงั้นก่อนอื่นขออนุญาตเดี๋ยวจัดพื้นที่อีกสักนิดนึงขยับลุล่วงแล้วก็ได้ภาพสวยงามไปออกอากาศรวมถึงรายการวันใหม่วาไรตี้ที่ดิฉันเป็นพิธีกรอยู่ด้วยนะคะ8 โมงสู่รายละเอียดในงานแถลงข่าวทั้งหมดค่ะทุกท่านคะนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องของ VTR ที่ทำให้ท่านได้เห็นภาพรวมถึง
ปัจจุบันการท่องเที่ยวชุมชนกลายเป็นหมุดหมายใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวผู้อยากสัมผัสวิถีวัฒนธรรมอัตลักษณ์เด่นผู้คนรวมไปถึงสินค้าชุมชนซึ่งแน่นอนว่าในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นสามารถสร้างรายได้ให้ประเทศอย่างมหาศาล ธุรกิจชุมชนสินค้าชุมชนต้องหยุดให้บริการชั่วคราวส่งผลให้รายได้จาก
2 คน 15 ต้องไป7 ขวบ 7 ขวบ ตอนนี้เนี่ย การแสดงขอเป็นเรื่องหลักแล้ว ตอน ปีนเลยปีนเลย
หนูอยู่เป็นมากเลยลูก รับรางวัลจากท่านผู้ว่านาทีนะคะโอ้โห น่ารักมากๆเลยท่านขาน้องขุนกับน้องขิมท่านเป็นน้องๆทั้งสองคน โอ้ยขนาดเราโตขนาดนี้เราจะไปลำโขนเรายังลำบากเราจำการเดินตัวเองไม่ได้อันนี้น่าสนใจมากค่ะท่านผู้ว่าสราญรมย์ชมวิถีลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก at ชัยนาทค่ะ
การตอนบนนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยา ท่านนิวัฒน์ รุ่งสาครที่ มีส่วนในการผลักดันได้งบประมาณให้จังหวัดมาจัดงานครั้งนี้นะครับ เราก็รู้อยู่ว่าลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมากเลย โดยเฉพาะชัยนาทเนี่ยถ้าย้อนศรีราชาได้เป็นเมืองเก่าตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ รวมทั้งในสมัยอยุธยาเนี่ย เมืองแพรกศรีราชา สันบุรีนี่แหละส่วนที่ป่าสักชัยศรีก็มีศูนย์การเรียนรู้ที่เขื่อนป่าสักนะครับทีนี้ คำว่า ลานะครับ มีปลาละมีปลาส้มลพบุรีอย่างเงี้ยนะครับ หากินไม่ได้ วัตถุดิบที่เกี่ยวข้องในนั้นนะได้ประโยชน์จากการจัดงานครั้งนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นการได้มากินช็อปชิมใช้นะครับ ทั้งกินแล้วก็มีของฝากดีๆแล้ว อาจจะมีโอกาสในการติดต่อเจรจาคู่ธุรกิจต่อก็ได้
ให้ท่านได้เห็นภาพใหญ่นะคะว่าความสำคัญในการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ยังเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มภาคกลางตอนบนและประธานเขตพื้นที่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และก็จะไปก็มีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยา ใช่ไหมคะแล้วก็ไป สระบุรีที่จะมาจัดงานครั้งนี้และมีสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดของแต่ละจังหวัด ที่โดดเด่นของแต่ละจังหวัดนะคะ มันเชื่อมสายน้ำแล้วยังไม่พอนะคะเชื่อมใจเชื่อมการทำงานเชื่อม
พันตำรวจเอกนรากรค่ะ
ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเตรียมนะครับในเรื่องของ การอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับรักษาความปลอดภัยนะครับในงาน นะครับในส่วนของด้านการจราจรเนี่ยนะครับเราได้ จัดเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจ
ค่ะท่าน เดี๋ยวยังไงในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราท่านสามารถเยี่ยมชมด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวเชิญรับประทาน
คณะเทคโนโลยีคหศาสตร์นะครับ ซึ่งดูแลคหกรรมศาสตร์ในกรุงเทพมหานคร ครับวันนี้กลับมาช่วยมั่น
มีแต่ปลาร้าเหรอ มันไม่กินเป็นคำเลย อ๋อมันยังไม่กินเลยแถลงข่าวก่อน
สับปะรดแล้วก็การใส่คลอโรฟิลใบเตย
แต่ไม่ใช่ส้มโอว่าของเราเป็นส้มโอนะ
ใช่ครับ
ไม่สับปะรด
เอาวันนี้เหรอครับเอาความหลากหลายของเนื้อของสับปะรดเนี่ยมันมีหลากหลาย
ไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านแถลงข่าวของเราได้เลยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ เรียนแจ้งท่าน